แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ UJ นะครับ UJ นะครับเรามองเป็น sideway up นะครับเรามองมันเป็นตลาด sideway นะครับแต่เป็นตลาด sideway ในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เราให้ความสำคัญกับแนวรับ swing low ด้านล่างนะครับที่ราคา 147.83 ถึง 147.76 ตรงนี้นะครับ เราจะรอสัญญาณนะครับ มันทดสอบไปแล้วเนาะแต่จะรออีกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับจะรอสัญญาณ นะครับให้ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วรอสัญญาณ PA Signal PA buy ของแท่งเทียนที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีสัญญาณ Signal PA buy นะครับเราจะ buy กลับขึ้นไปแล้วไปเก็บกำไรที่ นะครับราคา 148.915 นะครับโดยมี Stop Loss เนี่ยอยู่ที่ราคา 147.634 อันนี้ก็จะเป็นแผนเทรดของสกุลเงิน UJ วันนี้นะครับ เรายังเน้นเทรดฝั่ง buy อยู่นะครับ